สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน P Motorbike เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถสปอร์ตขวัญใจยอดฮิตวัยรุ่นมานำเสนอ นั่นก็คือ Honda CBR หกห้าศูนย์F นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ไฟหน้า แอล อี ดี แคร้งเครื่องทองนะครับ ก่อนที่จะมาชมว่ารถคันนี้นะครับ จะสวยขนาดไหน ของแต่งจะมีมาให้ ถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ ผมช่วยฝากเป็นกำลังใจให้ผมโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วเชิญชมคันนี้ได้เลยครับ ครับผมจะพาท่านผู้ชมเข้ามาซูมดูรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ ว่าของแต่งนะครับสภาพนะครับ จะสวยและของแต่งจะเยอะมากเท่าไหนนะครับ และที่สำคัญถ้าท่านชอบความโดดเด่นนะครับ ความ ขาวหรูเป็นสง่าราศีนะครับ เชิญคันนี้ได้เลยครับ จะได้หล่อเด่นแบบไม่เหมือนใครนะครับ ผมจะพามาซูมดูรายละเอียดของแต่งชิ้นแรกเลยนะครับ นั่นก็คือชิวหน้านะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ ชิวดำ เพิ่มความดุดันเข้าไปนะครับ แต่งออปชั่นหล่อๆเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นน็อตไทเทนะครับ อุดกระจกแต่งนะครับ พร้อมน็อตยึดไทเทนะครับ ไล่มาครับคันนี้มีของนะครับ เพื่อเพิ่มสมรรถภาพในการเบรกที่ดีขึ้นนะครับ คันนี้นะครับเป็นปั๊ม Nissin นะครับ กระปุกปั๊มลอยแบมโบนะครับ ตัวปั๊มเนี่ยครับผมต้องบอกก่อนว่ามันติดรถมาจาก S พัน นะครับ แล้วก็ได้ถอดมาใส่ในคันนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกนะครับ ไล่ลงมานะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด แท้ๆนะครับ ของแต่งชิ้นต่อไปได้แก่ไฟเลี้ยวนะครับ แอล อี ดี นะครับ ของคันนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ผมบอกเลยใครพลาดนี่ผมเสียดายเลยครับ ลองมาดูยางกันครับ ยางก็เป็น Pirelli Rosso ทู นะครับ เกาะหนึบแน่นใจนะครับ เข้าโค้งได้อย่างสบายใจนะครับ ดอกเหลือๆ ใช้กันยาวๆนะครับ ผมพาไล่มาดูทางด้านข้างนะครับ ถังเนี่ยครับเห็นไหมเงางามวับนะครับ ที่สำคัญสีเดิมนะครับ จากศูนย์ทุกชิ้นนะครับ ไม่บุบไม่ยิ้มนะครับ ไล่ลงมาข้างล่างนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับ รอยถลอกล้มแปะก็ไม่มีนะครับ เสียบเห็นไหมครับ เครื่องเงางามนะครับ ไม่หยดไม่เยิ้มนะครับ หล่อๆพร้อมใช้กันทีเดียว ไล่มาครับ รถสี่สูบเนี่ยถ้าไม่มีนี่เชยเลยนะครับ คันนี้ได้แก่เป็นท่อ slip-on นะครับ ปลาย Carbon เสียงดุดันบิด วิ่งผ่านนี่สาวต้องเหลียวหลังมองกันทันทีเลยนะครับ นะครับดูทางด้านขวากันไปแล้วนะครับมาดูทางด้านซ้ายกันบ้างนะครับด้านซ้ายสีเดิมลงนะ ทุกจุดทุกชิ้นนะครับถังเงางามเป็นประกายนะครับวิบวับวิบวับไม่บุบไม่ยิ้มนะครับสีดำไม่มีซีดนะครับโครงสวยๆนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญไล่ลงมานะครับ รถข้างนี้ก็ไม่มีรอยล้มแปะนะครับล้มเบาๆก็ไม่เคยนะครับเครื่องเงางามไม่หยดไม่เยิ้มนะครับไล่มาดูนะครับยางหน้าเป็น Pirelli แล้วนะครับยางหลังก็ Pirelli Rosso ทูเหมือนกันนะครับดอกแน่นๆเต็มๆนะครับนิ่มๆนะครับเข้าโค้งกันได้อย่างสบายใจ ของแต่งมีมาให้แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีมาให้เช่นกันนะครับนี่ก็คือยก สปูนยกสแตนนะครับแต่งให้นะครับ เพื่อเพิ่มสมรรถภาพในเวลายกเนี่ยให้ยกได้อย่างสบายใจนะครับ ดูสภาพโดยรวมกันไปแล้วนะครับรถก็สวยของแต่งก็เยอะนะครับเรามาดูเลขไมล์กันนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับเพียง สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับที่ร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับไม่แท้เราไม่ขายนะครับรถไม่สวยเราไม่ซื้อไม่ดีเราไม่เอามาขายนะครับเราคัดสรรเปรียบเสมือนรถผมใช้เองจริงๆทุกคันนะครับการันตี confirm โดย P Motorbike ครับ เมื่อกี้นะครับดูในเรื่องของสภาพกันไปแล้วของแต่งกันไปแล้วนะครับดูเลขไมล์กันไปเรียบร้อยแล้วต่อไปนี้ครับผมพามาดู ท่อและเสียงเครื่องกันว่าจะดุดันนะครับเสียงเครื่องจะสดใหม่อย่างที่ผมได้โฆษณากันไว้หรือเปล่านะครับเชิญฟังได้เลยครับ สตาร์ทครั้งแรกของวันนะครับเครื่องแบบนิ่งๆนะครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อนะครับดุจริงหรือเปล่า ดูในของเสียงเครื่องยนต์ไปแล้วสภาพไปแล้วนะครับท่อไปแล้วท่อที่รอบมาไวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับคันนี้ผมลืมให้ดูว่ามันเป็น ท่อซิ่งนะครับไส้เกลียวบิดรอบมาไวติดมือแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวผมพามาดูเรื่องของระบบไฟระบบไฟนะครับ ใช้ได้ทุกจุดนะครับไฟเลี้ยวขวาครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะฮะ ผ่าหมากนะครับติดสองข้างนะครับ ไฟสูงนะฮะ เสียงแตรนะครับ นะครับ ดูสภาพกันไปรอบคันแล้วนะครับ รถก็สวยของแต่งก็มีเสียงท่อก็ดุดัน ระบบไฟใช้ได้ทุกจุด ไม่ต้องห่วงครับ ที่ร้านเราขายรถไม่แพงนะครับ ตามสเต็ปคำว่าถูกและดีมีจริง มีที่ P Motorbike นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะครับ ฟรีดาวน์ออกรถเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เตรียมเอกสารแล้วก็รับรถหล่อๆ สภาพของแต่งเทพๆอย่างนี้ไปขี่กันได้เลยนะครับ ที่สำคัญซื้อรถกับร้านเรานะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ และจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยนะครับ โดยทีมงานมืออาชีพ วันนี้ผมก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ